สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมมามื้อนี้มากินข้าวนำกันกับบ่าวต้อมครับมื้อนี้บ่าวต้อมได้เมนูแซ่บๆเด้มื้อนี้ว่ามาฝากพี่ฝากน้องครับมามาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง โอ้ของแซ่บหลายมื้อนี้ อู้ มื้อนี้เป็นเมนูพะโล้ขาหมูครับ เมนูพะโล้ขาหมูแบบแซ่บๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งๆมากับไข่ครับ สิใส่ไข่มานำบ่าวต้อมต้มตุ๋นมาครึ่งมื้อมื้อวานครับ ตุ๋นมาครึ่งมื้อกว่าสิได้เป็นขาหมูครับกว่าสิเปื่อยเนาะมาพี่น้องกินแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้เบิ่ง ปาด อู้น้ำพะโล้เข้มข้นเลยครับ มากับข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้ย มากับข้าวเจ้าฮ้อนๆโอ้ เว้าผิดครับพี่น้อง เมนูแปลกมื้อนี้กินข้าวเจ้าก็เลยเว้าผิดแหน่เอ้าบ่เป็นหยังครับมื้อนี้มากับน้ำจิ้มอู้พี่น้องเบิ่งน้ำจิ้มครับเบิ่ง น้ำจิ้มรสเด็ดครับไว้ทลาด กับขาหมูเนาะมื้อนี้ผักกับผักแกมก็มีคือเก่าครับมื้อนี้ผักกับผักแกมมี กระเทียมมีต้นหอมไว้แต่แกมเนาะมีลูกโดดแหน่ครับกับบักสไลเอ้า แซ่บๆครับ มื้อนี้ โอ้ขาหมูต้มเปื่อยๆเลยพี่น้อง เบิ่ง ปาด นี่ เปื่อยๆเนื้อยุ่ยๆเลย มา โอ้ย ผงใส่หน้าเจ้าของบ่ อืม มา ราดน้ำจิ้มเลยมื้อนี้ อู้ อืม อืม ข้าวสวยฮ้อนๆครับ ราดน้ำพะโล้ซ้ำๆเลย อืม มา จิ้มน้ำจิ้ม อืม อืม ไข่แข็งดีคักครับ ตุ๋นด้น อืม ตุ๋นเข้ากันกับเครื่องดี อืม มื้อนี้ก็กินข้าวสวยแซ่บๆนำกันคือเก่าครับกับบ่าวต้อมครับ กินข้าวสวยอยู่เฮือน มาพี่น้องมา อืม เปื่อยๆเลยครับ อืม เอ็นนุ่มๆเลย ได้ไข่มาสองหน่วยครับมื้อนี้ อืม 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 น้ำซุปสุดยอดเลยครับ เครื่องเทศมาเน้นๆ อืมเอา อืม เครื่องเทศ อืม แซ่บคักครับ มาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้